ไม่ชอบไปเยอะกว่า
วางนะลูก
เอ๊ะแม็กซี่เบา
แม็กซี่เบาๆโอ้ย มันกินทีเดียวเลยเหรอ เออมัน แย่งกันแย่งกัน
ๆแม็กซี่โยนทีเดียวหมดเลยเหรอ ทำไมไม่ทยอย ดูน้องทำดูน้องทำ
ที่วาง
มีให้นกกิน
แบ่งเอาทีละนิด
เอาระวังถุงทิ้งขยะลูกถังถุงทิ้งขยะ
นกกินนกกินกัน โอ้ยช่วยเอาไปนกกิน นกกินนกกินเลย นก
เอาถุงเก็บถุง
ให้นกกิน ไม่ตี นกกินทำไม
เอา <laughs> นกกินทำไม
วัน เอาอย่ามาใกล้ไล่ไปดิ
ไปโอ้ มันกินข้าวไปกินข้าวไปที่ ไม่ช่วย
กินดิ แย่งปลาเหรอแย่ง เนี่ยแย่งปลากินเลย
ทำเยอะ ทำไมมันทำขาได้
อืม
มันทำได้มันจะกินข้างไหนได้
หนึ่งสองสี่
ไปแล้วสิ
เออ
เมียไม่ต้องการ
ระวังนะครับไปไกลๆลูกไปไกลๆหน่อยเออ เนี่ยให้มันไกลๆไปไกลๆสิลูก
แล้ว
โยนไปไกลๆ เออแม็กซี่มาไกลๆลูกถอยออกมาลูกอย่าไปใกล้
ไม่ดอก แล้วก็อย่างเงี้ยด้วยนะ
อืม
หนู แบบนี้ใกล้ๆแบบนี้ใหญ่ๆ
โยนไปไกลๆลูก
เจ๊เห็นเจ๊ตาไม่เห็นตาเห็นไม่เห็นต้นไม้
อืม
ลูกไม้ เฮ้เฮ้ ทำยังไง
เออเอาถุงมาแม็กซี่เออมีอา
ทำยังไงแบบนี้
เออมีอาแล้วก็แม็กซี่แล้วก็มีอา
ไม่ใช่
นี่มีอาเออ โอ๊ย พี่หอย หิวป่ะ
หิว
ยายหิวเหรอคะอร่อยใช่ไหม หอมใช่ไหมลูก
ให้นกกิน
โอ้ยร้องแล้วน่ะ ไม่ได้
มียาที่เห็นได้เทเลย ไปทางนี้ ตา ได้ยานั่งอ่ะ
นั่งเลย
ไม่หนูจะหล่นลงไป นี่ ไม่หรอก ตา จับ ได้
<laughs>
ผมอุ้มมา ไม่ได้เลยค่ะ อย่าเอามา
เอาแบบไหนลูกเอาโคนแบบนี้ก็ได้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเสร็จลูกสวัสดีค่ะ
อย่าเอาไป
<laughs> เอาแบบนี้ไหมลูก
เอา
เออเอาโคน
ทำไมน้องเมียง
เอาแล้วเอาแล้วหล่นลูกมา
หาเขาทำให้ไทยโลกกลัว
แนวผ้าผิดด้วย
ว่า ทำไม ทำไม
เดี๋ยวเขาตกลูก เดี๋ยววิ่งหกล้ม เดี๋ยวสะดุดขาตัวเองแล้วล้มแล้วตกไปในน้ำ
มือมือ